แค่เสียงในหัวแล้วลูก
โอ้ไปไปกลับบ้านพักผ่อนพักผ่อน
เออไปพี่ซังพักผ่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายกอดกอด
ปล่อยคิวคิว
เออป่าป่า
ถ้า
อ่ะ
กลับไปตาม
พร้อมเนาะ
ครับ
ไปนะคะ
ได้เลยครับ
ห้าสี่สาม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนครับผมครับ
สองหนึ่ง นิวคะกับงานบุญมาร์เก็ตในปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับในรูปแบบ
ก็เหมือนครั้งนี้เหมือนเขาจะจัดครั้งที่สองแล้วป่ะครับไม่แน่ใจครับผมใช่ก็เออรู้สึกว่าจริงๆก็ เกี่ยวกับทางมูลนิธิรามาธิบดีคือเราเป็นคนที่แบบบริจาคทางแบบทางโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบอยากเต็มใจอยากจะมาทำงานด้วยก็
อืม
ใช่ครับ
การส่งต่อการให้ในรูปแบบของนิว
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างความคิดตัวเอง
โอ้ยจริงๆเนี่ยส่งต่อการให้จริงๆคือตามสโลแกนเขาอย่างเงี้ยครับคือการให้เนี่ยไม่สิ้นสุดจริงๆคือเราให้หนึ่งต่อเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้แบบหลายๆคนนะแล้วหลายๆคนนั้นนะพอเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะสามารถแบบไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้อีกทีนึงด้วยมันคือการแบบให้ไม่สิ้นสุดจริงๆคือพอเราให้เขาเขาก็แบบสามารถไปให้คนอื่นต่อได้ด้วยครับผมใช่แล้วก็การให้ในที่นี้คือเออมันเป็นแบบหลายๆอย่างเนาะครับก็คือไม่ใช่แค่แบบเรื่องกำลังทรัพย์หรือว่าอะไรอย่างเดียวคือนี่ก็คือมีการแบบรักษาโรคแต่ว่าเป็นการแบบให้การศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออการให้คือมันแบบให้ได้หลายรูปแบบด้วย
อ่า อืม ค่ะ อืมอย่างเราเองรู้จักกับมูลนิธิรามามาตอนเห็นการแบบการทำงานหรือว่าการทำบุญเป็นยังไงบ้างกับ
ครับ คือนี่ว่ากับกับทางมูลนิธิคือเราจะเห็นได้ว่าคือเขาอะทำงานจริงๆแล้วก็มีการแบบลงพื้นที่จริงๆแล้วก็หรือแบบใช้เครื่องเนี่ยสมมติเวลารับบริจาคบางทีก็อาจจะแบบรับบริจาคเป็นแบบเพื่อไปเพื่อไปซื้อเครื่องช่วยหายใจเพื่อไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันขาดแคลนจริงๆใช่ไหมครับก็เราก็มาร่วมเป็นบริจาคหรือว่าร่วมกันซื้อเครื่องเนี่ยก็เขาได้นำไปใช้ได้จริงแล้วก็เราแบบจับต้องได้แล้วเราเห็นภาพจริงๆว่าแบบเฮ้ยเขาเอาเงินจากตรงนี้เนี่ยไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันมีที่มาที่ไปของทางการเงินที่แบบเราสามารถ
มูลนิธิ
clarify ได้แล้วก็เราสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันคือเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่ว่าเอ้ยเราบริจาคไปจุดประสงค์หนึ่งแล้วก็ไปอีกจุดประสงค์หนึ่งอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมก็
อืม
ก็ก็จริงๆก็ยังมีอีกหลายๆมูลนิธิที่แบบเขาเรียกว่าทำดีอะครับก็ก็
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับผมผมสบายใจกับทางทางรามาครับใช
อ่าอย่างวันนี้ก็พาผู้ชายมาด้วยมาเดินชมเป็นยังไงบ้าง
่ มันสูงไปหรอคุณพี่ อ๋อมันเด่นไปเนาะมันเด่นไปโอเคโอเคโอเคเด่นไปอ๋อเด่นไม่ได้
เออ
<laughs> โอเคครับก็วันนี้พายัยซังมาด้วยครับก็แกก็เป็นคนชอบทำบุญด้วยเหมือนกันครับผมก็
อืม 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 ค่ะ
ก็เลยพาแกมาช่วยครับเพราะว่าเอ่อแกก็จะสามารถแบบเอ่อเรียกเรียกเจ๊เจ๊คุณย่าคุณยายอะไรมามาช่วยช่วยกันนะครับผมว่ามาร่วมกันทำบุญครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่พาลูกซังเนี่ยออกมา
เออ
งานบุญอย่างนี้ครับใช่ก็งานบุญมาร์เก็ตก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมก็วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับสามสิบสามสิบตุลานะครับผมก็อยู่ถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนเลยนะครับกี่วันเจ็ดวันได้ไหมครับสามสิบ
งานอืม ค่ะ สามสิบ
สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองสามสี่
เจ็ดวัน
ห้าเจ็ดวันพอดีอ่าแล้วก็แต่ละวันนะครับผมก็จะแบบไม่ใช่แค่ว่าแบบเอ้ยให้เรามาทำบุญอย่างเดียวจริงๆแล้วคือในงานก็คือมีการแบบเขาเรียกว่ามีกิจกรรมแล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ทางการแพทย์ด้วยคือใครผ่านไปผ่านมานะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับผมก็ขอบคุณทางมูลนิธิรามานะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางเดอะมอลล์ด้วยนะครับผมที่ให้พื้นที่นะครับกับทางมูลนิธิครับ
อืม ค่ะ
ทำบุญแล้ว
จ้าจบดึงอีกแล้ว
ซีรีส์จะ on แล้วเป็นไงบ้างคะ
ซีรีส์จะ on แล้วก็นิวจะมีซีรีส์ on ตอนนี้ชื่อเอ่อเรื่องเอ่อ Friendship Forever ครับเพื่อนสนิทมิตรสหายครับก็ซีรีส์จะ on แล้วจริงๆก็เอ่อตื่นเต้นครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบถ่ายทำกันค่อนข้างหนักครับผมแล้วก็มีถ่ายกับหลายๆคนครับก็มีเอมี่มีพี่ปุ่นแล้วก็มีพี่แพชญานิชครับผมก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะแบบเข้มข้นครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นเหมือนกันน่าจะวันจันทร์หน้ามั้งครับถ้าจำไม่ผิดใช่
มันมันจะฉีกไปจากเรื่องเดิมๆอย่างที่นิวเคยเล่นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
ฉีกไหมก็คือจริงๆเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าอ่าเป็นแบบเกี่ยวกับ มันมันก็เป็นแบบ feel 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 เหมือนแบบ thriller นิดนึงมีการแบบสืบสืบหา มีการแบบค้นหาอะไรกันอย่างเงี้ยครับก็มันจะเป็นแบบ ที่เล่นมาปกติเหรอครับจริงๆก็เล่นมาหลายแนวเหมือนกันแต่ว่าผมว่าอันนี้มันจะเป็นแบบการถ่ายทำที่แบบค่อนข้างโหดนิดนึงหมายถึงว่าเออเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันมีแบบฉากหลายๆฉากที่แบบใช้เวลาในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เครียดไหมคะเรื่องเนี้ย
เครียดไหมโอ้เครียดเพราะว่ามันเป็นตามบทนะบทคือมันเป็นบทที่แบบมีการแบบ มีเรื่องราวมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งแบบเราพอเราอินไปกับบทแล้วก็หรือว่าตอนที่เล่นมันก็ต้องแบบมีความแบบต้องเซตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเครียดกับตัวเองด้วย
เราเบื้องหลังกองเครียดไหมไม่เครียด
เบื้องหลังกองก็จริงๆไม่ได้เครียดมากครับแต่ว่าเวลาเข้าฉากอะไรกันอย่างเงี้ยคือจะเครียดช่วงเวลานั้นมากกว่าครับแบบเวลาแบบเซตตัวเองว่าแบบต้องเฮ้ยเป็นตัวละครตัวนี้นะแล้วก็สถานการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็อันนั้นจะเครียดหน่อย
แต่เมื่อวันสองวันสองวันที่แล้วมีอี
จ้ะ
พี ศูนย์
อ่า อี พี ศูนย์ใช่ครับ
คุณมีข้อแก้ตัวอะไรกับแฟนๆไหมคะเขาบอกว่าคุณควรออกเข้าสังคมบ้าง
ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวเลยครับเพราะจริงๆแล้วคือเป็นคนที่แบบค่อนข้าง introvert ครับผมก็แบบอยู่อยู่ชอบแบบ feel เหมือนแบบ safe zone คือจุดบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาออกไปข้างนอกก็จะแบบไม่ไม่ค่อยได้ออกไปเท่าไหร่ถึงแม้แบบคนจะแบบพยายามจะชวนออกไปพยายามจะดึงออกไปอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ feel เหมือนกับแบบ save พลังงานอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากจะออกไปเพราะว่าเวลาออกไปแล้วเราก็จะเหมือนแบบ มันอยู่ที่กับของเราข้างนอกอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ก็ก็พยายามครับพาตัวเองพาตัวเองออกไปจากบ้านแบบพาตัวเองออกมาแบบไปเจอผู้คนบ้างอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ตอนเช้าก็ไปวิ่งมาครับผมใช่
ไงบ้างคะค่ะคุณอา
ขับคุณอาร์มใช่วันนี้ก็ไปวิ่งขับคุณอาร์มมาซึ่งแบบจริงๆคุณอาร์มชวนมาหลายรอบแล้วชวนจนไม่ชวนแล้วเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ไปเลยก็หนึ่งคือมันเป็นแบบช่วงเช้าด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งเราแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ตื่นเช้าครับแล้วก็เอ่อก็วันนี้ไปกันก็แบบเป็นวันเกิดคุณอาร์มด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องตั้งใจหน่อยนะต้องตื่นไปแบบไปวันงานวันเกิดไปแบบเป็นแบบ feel เหมือนงานวันเกิดเขาไว้ได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
Introvert อยู่บ้าน
ครับ
แต่ว่าโทรหาพี่เต้เป็นไงคะ
อ่ะ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงคะ
อ๋อเลยว่า คือจริงๆแล้วคือวันนั้นอ่ะคือจะต้องแบบไปไปงานวันเกิดน้องการครับผมแต่ว่าจริงๆความรู้สึกคือค่อนข้างดึกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหายไปไหนนะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยผมก็แค่โทรโทรตามเฉยๆครับผม
เราเขาโทรหญิง
ไอ้ครับ
มันถี่
ก็
มันเป็นสาย
นะ
มันไม่รับอะครับ
โทรอีก
เออ
แต่เป็นเรื่องปกติไหมที่เขาไม่รับเนี่ยหรือว่าไม่ปกติ
ไอ้ ไม่รับเนี่ยไม่รับเนี่ยปกติก็คือคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่รับสายเป็นปกติแล้วแต่ปกติผมโทรไปเนี่ยคือเขาจะรู้ว่าผมจะด่าเขาไงเขาก็จะแบบรับรับสายอย่างอย่างง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นเนี่ยไม่รับสายก็เลยแบบจัดเต็มสักนิดนึงครับผมใช่
อืม อืม
เป็นเรื่องเป็นราวเอาแคปมาฟ้องเลยทีเดียว
ไม่มีอะไรครับเขาฟ้อง <laughs> ใช่ก็ก็ถือว่าสนุกสนุกครับใช่
มาถึง ลูกคุณเป็นไงคะช่วงนี้คุณฮอตมาก
โหช่วงนี้ลูกฮอตมากก็ล่าสุดคือตอนนี้คือคิวน่าจะแน่นมากครับผมก็อย่างงานวันนี้เนี่ยน่าจะต้องจองคิวไว้ก่อนล่วงหน้าเยอะเลยครับผมพอพอจะมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เป็นดาราช่องวันด้วยนะมาออกข่าวใช่ไหม
อ๋อใช่ไปออกของของช่องวันอันนั้นคือเขาไปวางเองเหรอน่าจะเป็นแบบ feel เหมือนแบบผลิตภัณฑ์วางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีครับผมก็ตลกดีครับใช่แล้วก็ครับ
แล้วลูกคุณกับคุณนี่ยังจะมีงานอะไรอีกไหมคะเร็วๆนี้อะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยมี มีมีงานก็คือจะแบบมีเนี่ยอย่างงานอีเวนต์เนี่ยครับก็จะแบบมีออกมาเรื่อยๆเลยครับก็มีอีกหลากหลายงานเลยครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดตรงนี้มันจะเป็นดูการแบบโปรโมทไปหน่อย <laughs> ค่อยค่อยก็ได้ครับก็ก็ก็มีหลายงานครับผมก็ทั้งเตออกกับลูกซังก็นิวกับออกลูกซังแล้วก็ออกกันสามคนก็มีครับผมใช่
อันนี้ใครเลี้ยงใครคุณซังเลี้ยงคุณหรือว่า
<laughs> เราก็ช่วยกันดูแลกันไปครับผมนี่อย่างอย่างทางเดอะมอลล์เขาบอกแล้วนะว่าเอ้ยปีใหม่ว่างไหมนี่
บ้าน
อ่าโอ้ยรีบจองนะครับเดี๋ยวเต็มนี่
จองคิว
งั้นเดี๋ยว
แต่จริงแต่จริงคือว่าง
ได้งั้นเดี๋ยวฝากเลยฝากทั้งคุณซังทั้งคุณเตนิวเลย
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็สำหรับใครที่แบบเออยังแบบเห็นผ่านไปผ่านมาว่าไม่รู้ว่าน้องซังเป็นใครนะครับผมจริงๆก็น้องซังก็เป็นลูกหลานของเราเองนะครับเป็นลูกของนิวกับเตนะครับผมก็เป็นเป็นพ่อพ่อครับส่วนเตเป็นป้าปานั่นเองนะครับผมก็ลูกซังนะครับนี่ครับลูกซังนี่ครับใช่ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยแล้วก็ติดตามผลงานของทั้งเตทั้งนิวด้วยนะครับผมก็เอ่อนี่ต้องลาแล้วเหรออันนี้ไลฟ์อยู่ป่ะครับ
ต่อได้
ไลฟ์ไลฟ์ด้วยเหรอพูดอะไรไปบ้างเนี่ย
ได้
พูดพูดไปเถอะเหรอ
ไปต่อได้ไปต่อได้อยู่
อ่าแล้วยังไงดีฮะยังไงดี
คุณยังไม่อยากกลับ
ยังไม่อยากกลับใช่ไหม
อะไรนะ
คุณชวนคน
ไม่ชอบเมาส์ไง
แถวนี้มาทำบุญไหม
ว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่อ่ะใช่
ก็นี่ก็ต้องออกจากบ้านบ่อยๆมาเจอคน
ใช่เวลาออกมาออกมารอบนึงก็รู้สึกว่าเอออยากจะพูดคุยกับคนมีอะไรจะถามไหมฮะ
มีมีมีนอกจากซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีอะไรผลงานอะไรอีกไหมให้ติดตามนอกจากซีรีส์แล้วจะมีอะไร
อะไรนะ คือจริงๆหลังจากเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องนี้เรื่องอะไรนะ Friendship Forever ใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆคือมีซีรีส์ที่เราเปิดตัวไปแล้วเมื่อปีมะโวนะครับก็คือเรื่องเอ่อหมาเห่าเครื่องบินนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เล่นกับเตครับผมก็เอ่อพี่เตก็เป็นเอ่อ
Friendship เออ
เป็นเป็นอยู่กู้ภัยส่วนผมอาจจะเป็นสจ๊วตครับ
มันจะเราจะได้มีโอกาสโคจรมาเจอกันอีกเร็วๆนี้ไหมในเรื่องแบบที่เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อื่นๆนะครับก็จริงๆอื่นๆก็คิดว่าต้องมีนะครับก็ต้องต้องต้องติดตามแต่ว่าตอนนี้คือเรื่องที่แล้วยังไม่ได้ถ่ายเลย
อืม
ใช่เพราะว่าคุณคุณเตตะวันเขาเป็นคุณเขาเป็นองค์ชาย
ต้องรอทีหลังไปก่อน อืม
อ่า
เอ่อแต่ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นองค์ชายที่เท่าไหร่
แล้ว
อืม
เอ่อ
แล้วของคุณล่ะมีอ่าอะไรนะหมาเห่าใช่ไหมใช่ไหมเป็นไงคะ
ครับ ใช่ใช่ก็คือ คือองค์ชายเนี่ยยังไม่ว่างที่จะไปถ่ายคือคิวคิวองค์ชายมันสำคัญมากไงเพราะเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ครับเขาก็ต้องแบบใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวอาจจะแบบต้องแบบหลังจากถ่ายถ่ายเรื่อง Scarlet Heart จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคิวอาจจะเกิด manage ได้อาจจะแบบมีแบบแอบแอบถ่ายกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คิดว่า น่าจะใช่
เรามีบทอะไรมาให้แบบว่าคุณเอ่อผู้กำกับเขาส่งบทอะไรมาให้คุณก่อน
บทเหรอครับตอนนี้ยังไม่ คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วแหละครับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นบทอะไรเท่าไหร่ครับ
แต่ผู้กำกับคุณก็ฮอตอยู่
โอ้ยเขาถ่ายมีแต่เรื่องติดติดคือเอางี้ก็คือตอนแรกอะคิวถ่ายของผมอะมีแล้วแหละแต่ว่า เอ่อเรื่อง Girl Rules เนี่ยมาทีหลังแต่ว่าเอาขึ้นมาถ่ายก่อนเพราะว่าด้วยคิวด้วยอะไรมันยังไม่ลงตัวกันก็เลยแบบหยิบเรื่องหน้าต่อมาเลยคือถ้าเกิดเรื่องนี้ถ่ายจบ Girl Rules ถ่ายจบปุ๊บ ยังไม่ว่างอีกมาเฮาก็จะเอาเรื่องมาถ่ายก่อน
ต้องรอกันต่อไป
แต่เขาเขาแอบ spoil มาว่าเขาจะทำให้คุณเตมมอมกว่านี้อีก
อ่าคือจริงๆก็คือแบบพี่โจ้แคชเชอร์ก็เป็นผู้กำกับของเรานะครับก็คือเขาก็พยายามอยากจะแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้แบบดูแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยหมดเวลาแล้วเหรอ
เขาจะพาไปถ่ายรูปแล้ว
ไม่ค่อย อ๋อไม่ค่อยได้คุยกับใครไง
เดี๋ยวไปคุยกันต่อ
คุยอยู่ตอนนี้ก็คุยอยู่
อ๋อได้ได้เลยครับมีมีอะไรนะครับ อ๋องานบุญเหรอครับใช่ครับนี่งานบุญเรามาครับ อะไรครับซื้อตัวละร้อยเก้าเก้าครับผมหรือว่าหลายๆคนซื้อแล้วแบบ บริจาคด้วยไม่รับเงินทอนครับเพราะว่าสาธุบุญนะครับขอให้ทุกคนครับมีความสุขนะครับอะไรนะ มองไปปุ๊บต่างชาติหมดเลยครับ ไม่รู้ภาษาอะไร ได้ครับผม one hundred ninety-nine บาทนะครับผม สามารถซื้อได้ก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับงานบุญมาเก็ตนะครับผมที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับมูลนิธิรามาธิบดีครับ
จ้า จ้าโอเคขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.